บทที่เจ็ดสิบห้าคุณหญิงปทุมทิพย์ วันรุ่งขึ้นหลังจากฉันภัตตาหารเช้าแล้วเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงก็อธิษฐานจิตเข้าผลสมาบัติเป็นเวลาสามวันสามคืน และจะไปออกในวันอาทิตย์แรมแปดค่ำเดือนเก้าซึ่งตรงกับวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่กุฏิชั้นล่าง บรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทุกข์เมื่อได้รับการบอกเล่าจากนายขุนทอง ก็พากันกลับไปด้วยความผิดหวัง บางคนก็ตำหนิท่านในใจว่า ไม่ทำหน้าที่ของพระ ทั้งที่ความจริงแล้วพระก็ไม่ได้มีหน้าที่รับแขกแต่ประการใด ในพระวินัยก็ไม่ได้บัญญัติไว้ว่า ให้พระมีหน้าที่รับแขก ส่วนคนที่ไม่มีความเกรงใจก็ถึงกับด่าให้นายขุนทองได้ยิน หลานชายท่านพระครู จำต้องอดทนอดกลั้นอย่างที่สุด เขาได้เห็นธาตุแท้ของคนบางคน ที่พอไม่ได้ดั่งใจก็แสดงความหยาบคายร้ายกาจออกมา นึกถึงถ้อยคำของลุงลุงที่มักจะพูดเสมอๆว่า ผู้หญิงที่น่าเกลียดคือผู้หญิงที่ตามใจตัว ผู้ชายที่น่ากลัวก็คือผู้ชายที่ไม่รู้จักเกรงใจคน วันนี้เขาต้องผจญกับ หญิง ชายประเภทนี้หลายราย ถึงกับต้องท่องไว้ในใจว่าอดทนอดกลั้นอดทนอดกลั้น แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่คนเลวร้ายไปเสียหมด เพราะคนดีมีคุณธรรมก็มีอยู่ไม่น้อย ซึ่งเมื่อพวกเขาได้ทราบเรื่องที่นายขุนทองบอกกล่าว ต่างก็พากันอนุโมทนาสาธุการ สาธุ หลวงพ่อท่านช่างมีเมตตาสูงเหลือเกิน ขอให้ท่านจงมีอายุยืนยาวเถิดเจ้าประคุณ วันต่อมานายขุนทองก็ต้องปวดหัวหนักขึ้นเพราะคนที่มาขอพบหลวงลุงคือคุณหญิงปทุมทิพย์ คนที่เขาแอบแช่งในใจว่า ให้แล้วเอาคืนมารืนนี้ตาย แต่ก็เป็นการแช่ง ที่ไม่จริงจังอะไร คือไม่ได้ประกอบด้วยความอาฆาตมาตร้าย เพราะหากเป็นเช่นนั้นจริงคุณหญิงก็น่าจะตายตามคำแช่งของเขาไปแล้ว นี่เธอฉันแอบสืบมาแล้วได้เรื่องแล้วคุณหญิงบอกเขาทันทีที่พบหน้าได้เรื่องว่ายังไงฮะคนที่ถามอยากรู้ก็ได้เรื่องว่ามันแอบไปซื้อบ้านให้นางนั่นอยู่ และตอนนี้ แล้วตอนนี้ ตอนนี้ คนเป็นคุณหญิงก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นตอนนี้เป็นยังไงฮะคนอยากรู้ซักคุณหญิงใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาสั่งน้ำมูกอีกฟูดใหญ่ๆแล้วจึงตอบว่า มันออกลูกแล้ว เห็นว่าไปออกที่โรงพยาบาลเอกชน ตอนที่เธอเห็นมันคราวนั้นน่ะ มันท้องได้สามเดือนแล้ว คนเล่าร้องไห้โฮโฮอย่างไม่อายผีสางเทวดา แล้วคุณหญิงจะทำยังไงล่ะฮะ นายขุนทองถาม ฉันก็จะมาถามหลวงพ่อว่ามันอยู่โรงพยาบาลอะไร คนพูดไม่ได้บอกหรอกว่าได้เตรียมขวดน้ำกรดมาใส่ในกระเป๋าถือด้วย ถ้ารู้ตำแหน่ง แห่งที่จะตามไปเอาน้ำกรดสาดหน้ามันทั้งแม่ทั้งลูกให้สมแค้น ให้ฉันพบเดี๋ยวเดียวเองฉันจะถามท่านนิดเดียวแล้วก็จะกลับไม่อยู่รบกวนท่านหรอกคนที่ตามใจตัวเองซิจนชินว่าไม่ได้หรอกห้าคุณหญิงหลวงลุงท่านสั่งไว้แล้วว่าห้ามเยี่ยมห้ามประกัน ชายหนุ่มยืนกราน ทำไมท่านต้องเข้าสมบัติด้วยล่ะ เพื่อช่วยเฒ่าแก่คนหนึ่งนะฮะเฒ่าแก่แกเป็นมะเร็งลำไส้จะต้องตายภายในสามเดือน หลวงลุงเลยช่วยต่ออายุให้ โอ้ยแล้วไหลไร้สาระสิ้นดี เธอไปตามท่านแล้วกันเพราะว่าเรื่องของฉันสำคัญกว่า ไปเรียนท่านว่า คุณหญิงปทุมทิพย์มาขอพบ ไม่ได้หรอกค่ะคุณหญิง ไม่ได้จริงๆค่ะ หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดยังคงปฏิเสธคุณหญิง จึงเปิดกระเป๋าถือหยิบธนบัตรใบละร้อยให้สองใบ ออกมาจากกระเป๋าสตางค์ส่งให้ชายหนุ่ม นายขุนทองไม่ยอมรับเพราะกลัวคนให้จะเอาคืนเหมือนคราวที่แล้ว หากก็พูดเสียงอ่อนลงว่า กุญแจไม่ได้อยู่ที่หนูหรอกฮ่า แล้วอยู่ที่ใครล่ะ คุณหญิงถามอย่างหงุดหงิด อยู่ที่พี่สมชายฮะ งั้นก็ไปเอามาบอกว่าคุณหญิงปทุมทิพย์สั่ง คนเป็นคุณหญิงบัญชา ลืมไปว่าที่นี่เป็นวัด ไม่ใช่บ้านของเธอเองเขาไม่ให้หรอกฮะยังไงยังไงก็ไม่ให้ชายหนุ่มบอกอย่างรู้นิสัยของลูกพี่ ไม่ให้ก็มันรู้ไป มันอยู่ที่ไหนไปตามมาพบฉันหน่อย คนเป็นคุณหญิงแสดงอำนาจ และเรียกศิษย์วัดว่ามัน หนูตามให้ได้ฮะแต่เขาจะมาหรือไม่มาหนูไม่ทราบแล้วก็บังคับเขาไม่ได้ด้วยฮะว่าแล้วก็ลุกไปตามนายสมชายที่กุฏิพระบัวเหียว เมื่อเขาลุกออกไป ที่กุฏิท่านพระครูจึงมีคุณหญิงนั่งอยู่เพียงผู้เดียว ท่านพระครูอยู่หรือเปล่า ชายผู้หนึ่งเข้ามาถามมากับสตรีผู้หนึ่งอายุประมาณยี่สิบเศษอยู่แต่ท่านไม่ลงมารับแขกคุณหญิงบอกรู้สึกขัดเคือง ที่ชายหญิงคู่นี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นคุณหญิงความที่อยากแสดงตัวจึงถามเขาว่าเธอสองคนไม่เคยดูทีวีหรือไง หรือว่าที่บ้านไม่มีทีวี ถามอย่างเหยียดเหยียดบุรุษที่มากับคู่มั่นสาวรู้สึกไม่พอใจที่หญิงสูงอายุคนนี้เรียกเขาว่าเธอราวกับว่าเขาเป็นคนขับรถของหล่อน ตัวเขาเพิ่งจบด็อกเตอร์มาจากอังกฤษ และก็เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยคู่มั่นของเขาก็จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน ที่มาหาท่านพระครูก็เพื่อจะให้ท่านหาฤกษ์แต่งงานให้ มีครับที่บ้านผมมีทีวีสีด้วยซื้อมาจากอังกฤษ ด็อกเตอร์หนุ่มถือโอกาสคุยทับ จะมีสักกี่คนกันเชียวที่มีโทรทัศน์สีดู แล้วพวกเธอไม่เคยเห็นฉันในทีวีหรือไง เธอถามอีก ก็พยายามติดตามรัฐมนตรีไปทุกงานเพื่อที่จะให้ใครๆได้รู้จัก โดยเฉพาะเวลาออกทีวีไม่เคยครับผมกับคู่มั่นเพิ่งกลับจากอังกฤษเมื่อเร็วๆนี้เอง แล้วก็กำลังยุ่งเรื่องเตรียมงานแต่งงาน เลยไม่มีเวลาดูทีวี อ๋อ ได้ยินว่าคนคู่นี้เพิ่งกลับจากอังกฤษ คุณหญิงจึงถือโอกาสคุยบ้าง ฉันก็เคยไปอังกฤษหลายครั้งไปเยี่ยมลูก เคยได้ยินชื่อคุณหญิงปทุมทิพย์ภรรยาท่านรัฐมนตรีผดุงเดชหรือเปล่า ฉันนี่แหละ เธอคิดว่าคนทั้งสองจะต้องยินดีปรีดาที่ได้รู้จักคุณหญิง หากก็ต้องผิดหวังเมื่อฝ่ายนั้นพูดว่า ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยครับ โดยเฉพาะรัฐมนตรีที่เมืองไทย เปลี่ยนรัฐมนตรีบ่อยซะจนจำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร ฟังแล้วคุณหญิงอยากจะร้องกรีด ก็พอดีกับนายขุนทองเดินเข้ามา พี่สมชายไม่อยู่หรอกฮะคุณหญิง หลวงพี่บอกว่าไปซื้อของที่ตลาดกับแม่ครัวตั้งแต่เช้า หนูก็ลืมสังเกตว่ารถไม่อยู่ แล้วกุญแจล่ะ มันฝากกุญแจไว้หรือเปล่า เปล่าครับ เขาเอาไปด้วย แม้ร้ายจริงๆ และนี่ฉันจะต้องรออีกกี่ชั่วโมงกันนี่ คุณหญิงค่อยมาวันอื่นดีไหมฮะ มาวันที่สิบเอ็ดก็ได้ ท่านกำหนดออกจากสมาบัติวันนั้น โอ้ย ฉันรออีกไม่ไหวแล้ว เอาอย่างนี้แล้วกัน เธอรู้จักพระเกจิอาจารย์ดังๆของจังหวัดนี้อีกหรือเปล่า ฉันจะได้ไปหา ให้ท่านช่วยดูให้ ยิ่งเป็นพระอรหันต์ยิ่งดี นายขุนทองแอบเถียงในใจว่า โอ้ย ถ้าท่านเป็นพระอรหันต์จริง ท่านก็ไม่มาสนใจเรื่องบ้าๆบอๆอย่างนี้หรอกคุณหญิง แต่ปากเขากลับพูดว่า หนูไม่รู้จักหรอกค่ะ อะไรเรื่องแค่นี้ไม่รู้ เธอนี่แย่จริง งั้นฉันจะไปถามคนขับรถของฉันก็ได้ ไม่น่าเสียเวลาเลยกู เธอบ่น คนเป็นด็อกเตอร์ กับคนจบปริญญาโท รู้สึกสังเวชใจ ในกายกรรม และวจีกรรมของคนเป็นคุณหญิง หากก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา นายขุนทองเสียอีก ที่ด่าไล่หลังว่า อีกคนเป็นคุณหญิงเพราะผัว และอธิบายให้ชายหญิงคู่นั้นฟังว่า พี่รู้ไหม ยายคุณหญิงเนี่ยอาศัยบารมีผัวถึงได้เป็นคุณหญิง ถ้าผัวไม่เป็นรัฐมนตรี มีหรือจะได้เป็น จริงไหมพี่ คนฟังเพียงแต่ยิ้มยิ้ม หากไม่ยอมออกความเห็นคนพูดจึงเปลี่ยนเรื่องถามพี่มีธุระมาหาหลวงลุงเหรอฮะครับผมจะมาขอให้ท่านหาฤกษ์แต่งงานฝ่ายชายบอกท่านงดรับแขกสามวันฮะ วันที่สิบเอ็ดพี่มาใหม่แล้วกันคนพูดคาดว่า คงจะได้รับการต่อว่าต่อขานเช่นเดียวกับรายอื่นๆหากก็ต้องผิดคาดเพราะเขาพูดว่า งั้นวันที่สิบเอ็ด ผมจะมาใหม่นะครับ พูดจบก็ลุกออกไป ไม่ถามเสียด้วยซ้ำว่าเหตุใดท่านพระครูจึงไม่ลงรับแขกสาธุ ขอให้คนที่มาหาหลวงลุงน่ารักเหมือนคู่นี้ทุกๆคนเถอะเจ้าประคุณนายขุนทองแอบตั้งจิตอธิษฐานครู่หนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงร้องกรีดกรีด ดังมาจากลานจอดรถเสียงนั้นแหลมลึกอย่างประหลาดชายหนุ่มวิ่งไปยังที่มาของเสียง แล้วก็พบคุณหญิงปทุมทิพย์ยืนเต้นเร่าๆส่งเสียงกรีดกรีดอยู่ข้างรถเบนซ์ ชายวัยกลางคนแต่งชุดทหารยศพันตรียืนงงงันดูอยู่เกิดอะไรขึ้นล่ะฮะ เขาถามนายทหารผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เห็นคุณหญิงท่านเดินผ่านต้นปีบมา ผมก็เตรียมจะมาเปิดประตูให้ท่าน แล้วท่านก็มายืนร้องกรีดกรีด อย่างที่คุณเห็นนี่แหละคุณหญิงฮะคุณหญิงผู้ชายที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเข้าไปจับตัวคุณหญิงเขย่าแรงๆหมายจะให้เธอรู้สึกตัว ว้ายอย่ามาถูกตัวฉันนะเสียงแหลมกรีดใส่นายขุนทองรู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่คุณหญิงแต่จะเป็นใครนั้นต้องถามข้าน่ะ ใครล่ะแกเป็นใครเป็นใครก็ช่างข้าอยากจะรู้จริงๆก็ไปถามหลวงพ่อสิ วิญญาณในร่างของคุณหญิงปทุมทิพย์ตอบบอกเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรือ ทำไมจะต้องถามหลวงพ่อท่านกำลังอยู่ในสมาบัติจะถามได้ยังไง ก็เพราะอย่างนี้นะสิข้าถึงมาเข้านางคุณหญิงหมั่นไส้มันตั้งแต่วันนั้นแล้ว แต่ที่ไม่กล้าทำอะไรก็เพราะเกรงใจหลวงพ่อ แขกเรือที่ตั้งใจจะมาหาท่านพระครู เมื่อเดินผ่านลานจอดรถ จึงพากันมาหยุดดูรวมทั้งด็อกเตอร์กับคู่มั่นซึ่งกำลังจะเดินไปที่รถของตนประเดี๋ยวหนึ่งบรรดาแม่ครัวก็ยกขบวนกันมานำหน้าด้วยนางบุญพาน้องสาวนางบุญรับอะไรกันวะขุนทอง นางถามหลานชายท่านพระครูไม่รู้เหมือนกันป้าดูเอาเองสิ ชายหนุ่มบอก นางบุญพาจึงเข้าไปเขย่าตัวคุณหญิงพลางถามเสียงอ่อนเสียงหวาน คุณหญิงเจ้าขาเป็นอะไรไปเจ้าคะ ร่างของคุณหญิงสะบัดอย่างแสนที่จะรังเกียจสัมผัสของฝ่ายนั้น อย่ามาจับข้านะ นางคนสกปรกอีฉันอาบน้ำแล้วเจ้าค่ะ อาบเสร็จเมื่อตะกี้นี่แหละ นางบุญพาตอบ ครั้นสบตากับคุณหญิงก็ถึงกับขนลุกชูเพราะคุณหญิงจ้องมองตายังไม่กระพริบ รู้ได้ทันทีว่านั่นไม่ใช่คุณหญิงแต่เป็นผี จึงก้มลงกราบปลกปลก โอ้ยกลัว กลัวแล้วจ้า อย่าถือสาหาความอะไรฉันเลย ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ ข้าไม่ไป ข้าจะอยู่ช่วยหลวงพ่อดูแลวัด แกนางคนสกปรก คนอย่างแกต่อให้อาบน้ำอีกสักสิบตุ่มก็ไม่สะอาด เพราะความสกปรกมันอยู่ที่ใจแก มันแนบเนื่องอยู่ในกายในใจของแก ข้ารู้ข้าเห็นมานานแล้ว แต่ที่ไม่ทำอะไรเพราะเกรงใจหลวงพ่อ ขอให้รู้ไว้ว่าข้ารอโอกาสนี้มานานแล้ว ได้โปรดเถอะจ้า อย่าทำฉันเลยฉันไม่เคยทำผิดคิดร้ายกับใคร คราวนี้วิญญาณในร่างของคุณหญิงเท้าสะเอวด้วยมือซ้าย ส่วนมือขวาชี้หน้าคนที่กำลังก้มกราบปลกปลก กราบจนหยุดไม่ได้ หน่อยแน่ พูดออกมาได้ว่าไม่เคยทำผิดคิดร้ายคนอย่างแกมันชั่วแล้ว ก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองชั่ว ชั่วทั้งกายวาจาใจ นึกว่าข้าไม่รู้หรือแกมาทำครัวช่วยหลวงพ่อน่ะ แกบริสุทธิ์ใจหรือเปล่า เวลาที่พวกแม่ครัวเขาเผลอ แกก็แอบเอาหอมเอากระเทียมบ้างมีดบ้างหมูบ้าง ปลาเค็มบ้าง ใส่พกกลับไปบ้าน ถึงคนอื่นๆจะไม่เห็นแต่ข้าก็เห็น บรรดาแม่ครัวพากันจ้องหน้านางบุญพา แล้วก็ถามเป็นเสียงเดียวกัน จริงหรือ นางกำลังปฏิเสธ คุณหญิงก็ขู่ว่า ถ้าพูดไม่จริง แม่จะหักคอทิ้งเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ยกลัวแล้วจ้ากลัวแล้วอย่าทำลูกช้างเลย หลวงพ่อช่วยลูกช้างด้วย นางบุญพาร้องเสียงหลง นายสมชายกลับจากจ่ายตลาดกลับหัวหน้าแม่ครัวเห็นคนยืนมุงอยู่ที่ลานจอดรถจึงพูดกับหัวหน้าแม่ครัวว่า เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะป้านะ หลวงพ่อท่านก็มาตัดสินให้ไม่ได้เสียด้วยยังไงยังไงผมก็ต้องรักษาคำมั่นสัญญาจนถึงที่สุด เขานำรถมาจอดใกล้ๆแล้วชวนหัวหน้าแม่ครัวลงไปดูนายขุนทองรีบมารายงาน คุณหญิงถูกวิญญาณเข้าสิงนะพี่ด่ายายบุญพาใหญ่เลยศิษย์วัดดูประเดี๋ยวเดียวก็รู้ว่า นายขุนทองไม่ได้พูดเล่น จากประสบการณ์ที่เคยตามท่านพระครูไปจับผีหลายครั้ง จึงรู้ว่าผีมาเข้าคุณหญิงไม่ใช่ผีปลอม ไปตามหลวงพี่บัวเหียวมาด่วน นายขุนทองรีบวิ่งไปยังกุฏิของพระบัวเหียว เห็นท่านกำลังเดินจงกรมอยู่จึงว่า ขออภัยนะฮะหลวงพี่ คุณหญิงถูกผีเข้าฮะ หลวงพี่ช่วยไปดูหน่อย ภิกษุวัยเบญจเพส พักการปฏิบัติไว้ชั่วคราว และตามนายขุนทองไปเมื่อท่านไปถึงคนที่มุงดูอยู่พากันหลีกทางให้ท่านเข้าไปในวงคุณหญิงก้มลงกราบสามครั้งกราบอย่างสวยงามที่สุดเท่าที่นายสมชายเคยเห็นผีกราบพระก็เป็นด้วยกราบได้สวยกว่าคนเสียอีกแน่ ศิษย์วัดคิดในใจ กราบพระบัวเหียวแล้ว คุณหญิงก็รายงานด้วยเสียงที่แสนจะไพเราะ ดิฉันต้องขอกราบประทานโทษพระคุณเจ้านะเจ้าคะที่บังอาจมาก้าวก่ายเรื่องของมนุษย์ ดิฉันทนไม่ไหวจริงๆเจ้าค่ะ โยมมาจากไหนล่ะภิกษุเชื้อสายยวนถามดิฉันมากับเสานั่นเจ้าค่ะ เสาสีดำที่พิงอยู่ใต้ต้นปีบ การมาของโยมมีจุดประสงค์อะไรหรือ ดิฉันจะมาช่วยหลวงพ่อเจ้าค่ะ มาช่วยดูแลทำความสะอาดวัด และทำไมต้องมาเข้าคุณหญิงเขาด้วยล่ะ ไม่น่าทำอย่างนี้ภิกษุหนุ่มพูดเสียงตำหนิ ก็อยากจะสั่งสอนเจ้าค่ะสั่งสอนทั้งคุณหญิงทั้งยายบุญพา แล้วก็สั่งสอนเสร็จหรือยังล่ะ เสร็จแล้วเจ้าค่ะดิฉันจะไปเดี๋ยวนี้ละเจ้าค่ะพูดจบก็ก้มลงกราบสามครั้ง แต่ครั้งที่สามไม่ยอมเงยคุณหญิงปทุมทิพย์ฟุบอยู่ตรงนั้นในท่ากราบ อ้าวโยมแม่ครัวช่วยกันนำคุณหญิงไปที่กุฏิหลวงพ่อหน่อย บรรดาแม่ครัวยกเว้นนางบุญพา ต่างช่วยกันหามคุณหญิงด้วยความทุลักทุเล เพราะคนถูกหามคงจะหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมเป็นอย่างน้อยช่วยกันเยียวยาอยู่สักครู่คุณหญิงก็รู้สึกตัว นี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนายทหารผู้ทำหน้าที่ขับรถพามาจึงเล่าเหตุการณ์ให้เธอฟังเล่าจบผู้ที่นั่งณที่นั้นต่างพากันเหลียวหานางบุญพา หากไม่มีผู้ใดได้เห็นแม้แต่เงาของนาง ผู้หญิงคนนั้นหนีไปแล้ว นางจะไม่กลับมาที่วัดนี้อีกเห็นหน้านายสมชาย คุณหญิงก็เริ่มแสดงอำนาจบารมี นี่เธอ ช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยฉันจะขึ้นไปพบหลวงพ่อเธอออกคำสั่ง ไม่ได้หรอกครับคุณหญิงท่านสั่งไว้เลยว่าห้ามเยี่ยมห้ามประกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั่นเพราะท่านไม่ทราบว่าฉันจะมานะสิเอาเถอะไม่ต้องพูดมากเปิดประตูให้ฉันก็แล้วกันอะไรจะเกิดขึ้นฉันขอรับผิดชอบเองไม่ได้หรอกครับคุณหญิง ยังไงยังไงผมก็เปิดให้ไม่ได้ชายหนุ่มยืนกราน นี่เธอลืมไปแล้วหรือว่าฉันเป็นใคร คุณหญิงปทุมทิพย์พูดเสียงกร้าวผมไม่ลืมหรอกครับไม่ลืมว่าคุณหญิงเป็นภรรยาท่านรัฐมนตรีผดุงเดช ในใจนั้นอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยอดีตภรรยา ส่วนภรรยาปัจจุบันเป็นเด็กอายุสิบหก ก็ในเมื่อรู้แล้วทำไมจึงกล้าขัดคำสั่งของฉัน นายสมชายรู้สึกสมเพชคนที่เป็นคุณหญิงเสียนัก ผู้หญิงที่หลงยึดติดอยู่กับหัวโขนชายหนุ่มระงับความขัดข้องหมองใจเอาไว้ และพูดด้วยเสียงที่เป็นปกติว่า ขอประทานโทษนะครับคุณหญิงผมเปิดให้ไม่ได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นภรรยารัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งภรรยานายกรัฐมนตรีผมก็ไม่สามารถเปิดให้ได้ คุณหญิงค่อยมาวันอื่นเถอะครับ คนเป็นคุณหญิงอยากจะร้องกรีด หากก็ต้องระงับอารมณ์เอาไว้เมื่อเห็นว่าไม่สามารถจะทำให้ชายหนุ่มยินยอมได้ คุณหญิงจึงคิดขอยืมมือนายทหารวัยกลางคน จึงพูดขึ้นว่าอันที่จริงฉันก็ไม่น่าลดตัวลงมาพูดกับเธอหรอกนะ ควรจะเป็นหน้าที่ของคนขับรถฉันมากกว่า บุญช่วยเธอจัดการให้ฉันที จัดการให้เขาทำตามคำสั่งฉันด้วย แม้จะต้องใช้กำลังเธอก็ต้องทำ เธอยื่นคำขาดจะเอาผมไปฆ่าไปแกงผมก็ไม่ยอมทำตามคำสั่งคุณหญิง ถ้าผู้พันอยากได้ลูกกุญแจก็ข้ามศพผมไปก่อน ศิษย์วัดพูดอย่างเด็ดเดี่ยว พันตรีบุญช่วยรู้สึกลำบากใจ เขายอมมาทำหน้าที่เป็นคนขับรถให้คุณหญิง ก็เพราะหวังจะได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นพันโทพันเอกกระทั่งถึงนายพลนี่ก็ไต่เต้ามาตั้งแต่เป็นนายสิบอุตส่าห์ตามใจผู้หญิงอ้วนที่เอาแต่ใจตัวเองไปเสียทุกเรื่องเบื่อจนสุดเบื่อ นายจนสุดนายคิดว่าไปรับอาสาคนขับรถให้เมียน้อยรัฐมนตรีก็ยังดีเสียกว่ามีทางก้าวหน้ากว่านี้แยะ เด็กสาวคนนั้นคงไม่จู้จี้ขี้บ่นเหมือนยายแก่หมูตอนคนนี้แล้วพูดด้วยเสียงอันสั่นนิดๆว่าผมไม่สามารถทำตามที่คุณหญิงสั่งได้หรอกครับ ดีละ งั้นฉันจะถอดยศเธอให้กลับไปเป็นนายสิบอย่างเก่าคุณหญิงปทุมทิพย์ขู่ถอดก็ถอดสิครับแล้วผมจะไปขอให้ท่านรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ใหม่ก็ได้ ไปรับอาสาขับรถให้เมียน้อยของท่านขี้คร้านจะได้เป็นถึงนายพล